เคไหมโอเคไหมโอเคไหม เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวต่อ ต่อภาษาไทยเลยนะคะ อันแรกอาจจะขออนุญาตถามเรื่องเงิน
จัดให้ค่ะ
นิดนึง
เอ
โอเค
อ
เออ
บอกนิดเดียวพอ
นี่เดียวพอเหรอ
ไม่ไม่
เอาไปนะ
เดี๋ยวนะคะขอขอห้าวินาทีค่ะ อ่าได้ไหมคะ โอเคอ่ะ
โอเค
เริ่มเลยครับ
อาแบมจ๋าเสี่ยวมี่โน้ตสิบสี่
ครับผม
อ่ะซีรีส์นี้เป็นไงบ้างแบม
ก็เขาให้เอ่อความเป็นตัวตนของผมเข้าไปในมือถือเยอะครับผมตั้งให้เลือกสี
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็เขาให้ใส่อ่าลายเซ็นผมเข้าไปในมือถือด้วยครับ
มันมีสีมงคลที่แบมว่าพูดถึงด้วย
ใช่ครับผมแซงโกภาษาไทยผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ
ใส่สีทองใช่สีทอง
ใช่ประมาณอย่างนั้นนะครับผมใช่ครับ
ไอเดียนี้มาจากไหนแบมเป็นสี
จริงๆก็มาจากเป็นแบบของขลังเลยครับ
อ๋อ
อยากลองเอาไปแบบว่าแบบให้มือถือมันไปกับเราทุกที่อยู่แล้วนะอยากให้แบบมันเป็นอะไรอะของ
ของขลัง
เครื่องรางของขลังของเครื่องรางเลยเหรอ
อ่า
เครื่องรางเครื่องราง
ของขลังของขลังจริงๆสีทองมันส่งเสริมชีวิตเรายังไงบ้างเราถึงเลือกมาเป็นสี
เออผม
สีนี้
คือถ้าดูจากอ c เซสซอรี่หลายๆอย่างที่ผมใส่ผมจะรู้ว่าผมไม่ค่อยได้ใส่สีเงินครับผมและทองแบบทองเลยผมก็ไม่ใส่ผมจะใส่เป็นแบบว่า rose gold หรือว่าคล้ายๆสีของ สี่สิบรอบนี้ครับผม ซึ่งเอ่อหลังจากที่ผมเริ่มใส่เป็น rose gold เนี่ยผมว่ามันชีวิตดีขึ้น
แบบไหนบ้างดีขึ้นไหนบ้าง
เออดีขึ้นด้านไหนบ้าง
ก็รวยขึ้นครับ
อ่า
แล้วก็
จองเลยจองเลย
จองจอง
ไม่ไม่ไม่
จองสีนี้ละ ก็เป็นสีประจำตัวแบมเลยไปเลยไหม
เออส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น rose gold อย่างเดียวเลยครับคือจริงๆประจำตัวผมก็เป็นสีแดงแหละผมว่า แต่ว่าสีแดงมันก็เสริมมงคลเหมือนกันนะใช่ครับใช่ครับ
ใส่รถโกนนี่คือรวยขึ้นเลย
โน้ตสิบสี่มันระบบการมันเป็นไงเลย
ไอ้นะครับผม
ระบบปฏิบัติการมันเป็นไง
แล้วผมเอาจริงคือเขาก็มีหลาย ๆ ฟีเจอร์เข้ามาที่มันจะเป็น เอ ไอ เข้ามาช่วยครับผมรอบนี้ก็จะมีสองเอ่อฟีเจอร์ที่ผมชอบคือ Circle to Search ก็คือทุกคนน่าจะผมว่าน่าจะเคยลองใช้กันแล้วนะที่แบบว่าเราดูแล้วแบบสมมติเราเจออ่ะส้มตำเราไม่รู้ว่ามันร้านไหนเราก็เนี่ยวงกลมตรงเนี้ยแล้วก็ให้มัน search เองครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบเป็นส้มตำของร้านไหน สมมติถ้าเกิดมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ เอ่ออ่ะมีเสื้อตัวหนึ่งอยากซื้อเราไม่รู้แบรนด์อะไรเราก็เนี่ย Circle แล้วก็ search ไปครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบซื้อที่ไหนได้บ้างเป็นของแบรนด์อะไรราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันก็เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับเพราะแบบมีหลายอย่างที่แบบเราเจอเรา save ไว้เราต้องมานั่งหาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้วครับ
แบตเตอรี่มันทนไหมเลย
เป็นซีรีส์แบบโอ้
กี่กี่ชั่วโมงไหม
กี่ชั่วโมงเหรอโห ว่ามันอยู่ที่คนป่ะครับว่าจะใช้เยอะแค่ไหน
อ๋อ
แต่ผมว่าจริงๆมันก็ run ได้ทั้งวันครับผมแล้วก็ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วเขามี fast charge เนาะซึ่งมันชาร์จแบบแค่ไม่กี่สิบนาทีมันก็เต็มร้อยแล้วครับผม
งั้นไปฟังหน่อยไหม
ฝากก็ฝากเอ่อ Xiaomi เอ่อ Redmi Note fourteen Series ด้วยนะครับผมตัวใหม่ครับ ใครเอ่ออยากมงคลอยากรวยก็ไปจับจองกันแล้วกันครับ
สักเลขไหมคะ งวดงวดนี้เลยไหม
fourteen
นี่คือ
ถ้าได้จริงนี่คือมันจะเป็นของขลังจริงๆเลย
ให้เลขแล้วเนาะ
ลอง
อ่ะถามถึงเรื่องบริษัทหน่อย
บริษัท
เออตึกแบบ
ไม่คือ
อลังการมากอ่ะ
แต่ผมไม่ได้เป็นบอสนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดครับผม ผมแค่เป็นศิลปินคนแรกครับผมแล้วก็ผมแค่แบบว่าเข้ามาเขาก็ให้ความอิสระผมด้วยการแบบเออเขาเรียกว่าอะไรแบบช่วยดีไซน์ตึกช่วยแบบว่าเอ่อแบบเขาเรียกว่าอะไร interior อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมเพราะว่าเขารู้ว่าผมชอบอยู่แล้วอะไรแบบ
อ่าฮะ
แต่ว่าลุคเราทุกคนเข้าใจว่าเป็นบอสหมดเลยนะ เพราะว่าอาจจะดูร่ำรวยความร่ำรวยของ
อ่า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆถ้าเกิด
เรามันเลย
search เข้าไปดูในเว็บเนี่ยมันจะขึ้นชื่อบอสอยู่นะครับผมซึ่งไม่ไม่ได้มีชื่อบอส
แต่ทุกคนคิดว่าเป็นเป็นเจ้าของตึกแล้วนะ
อ่ะก็อาจจะมีอำนาจในส่วนแต่ว่า
อำนาจ
ไม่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 ครับ
อ่ะแต่ว่ามีส่วนไหม
มีไงมีส่วน
อะไรนะครับผม
มีส่วนมีส่วนมีส่วนมากน้อยขนาดไหน
มีส่วนในบริษัทไหม
ก็ก็เป็นศิลปินคนแรกครับผมแค่นั้น
รวมทั้งเป็นผู้บริหารด้วยไหม
ถือหุ้นไหมถือหุ้นไหม
ไม่ถือไม่ถือครับผมไม่คือผมเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นแบบเป็นศิลปินคนแรกซึ่งเขาก็ให้อิสระผมในการแบบว่าอ่ะช่วยแบบที่แบบว่าตั้งฐานของค่ายประมาณเนี้ยผมด้วยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการตั้ง
อ่า
system หรือว่าแบบอ่ะแบบอย่างเรื่องออกแบบตึกดีไซน์ตึกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแบบสมมุติถ้าเกิดมีพนักงานคนใหม่เข้ามาในทีมไหนอะไรเงี้ยเขาแบบว่าแบบให้ผมสามารถเลือกได้ว่าแบบว่าคนไหนที่แบบควรที่จะเข้ากับค่ายเราอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอย่างเราดีไซน์เราต้องมีสีมงคลไหม
ในนั้นเหรอครับผม
เอออันไหนแล้วทำให้แบบว่า
ผมผมอ้ายจริงๆตอนแรกผมอยากจะตั้งศาลพระภูมิด้วยนะแต่ที่เกาหลีมันไม่รู้ต้องไปขอใครอะครับ
จริงปะเนี่ย
ตอนแรกอยากตั้งพระพิฆเนศที่นั่นครับผมที่อ่าตรงนั้นแต่ว่าแบบจริงๆ สมมติถ้าเกิดในอนาคตเราแบบว่ามีศิลปินคนหนึ่งเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เป็นพุทธเนี่ยเดี๋ยวมันแบบว่ากลัวแบบมันจะรบกวนเขานิดนึงผมก็เลยแบบว่าก็เลยไม่ตั้งไปครับ
ส่วนใหญ่ที่ที่แบบดีไซน์เป็นสไตล์ไหนอะ
ผม modern กับผมก็ข้างในเนี่ยมันจะมีเอ่อ สามสีเป็นหลักก็คือเป็นสีดำนะครับสีขาวแล้วก็เป็นสีไม้ครับผมประมาณนี้ครับ
มันมีความหมายยังไงบ้างครับผม
ไม่ได้มีความหมายเลยครับมันดูมันมันก็เขาเรียกว่าอะไรคือ
การเลือก
มันดูเรียบง่ายอะผมอยากให้มัน simple ครับผมเรียบง่ายแต่ว่าง่ายแบบที่ ดูมีอะไร <laughs> ง่ายแบบดูมี detail อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งว่ามันก็คล้ายๆกับการแต่งตัวผมแล้วคือแบบผมก็จะแบบถ้าบนเวทีผมอาจจะแบบแต่งเวอร์หน่อยนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็จะแบบว่า แต่งแบบเป็นอัศยปกติแล้วอาจจะแบบแค่แบบมีสร้อยเข้ามาอะไรประมาณนั้น ครับ
แต่อ c เซสซอรี่ที่ใส่อยู่นี่ก็
เออมัน
<laughs> อันนี้ก็สีมงคล
กระแทก กระแทกกระแทกตาอยู่นะ
มันทิ่มตามากเลยแบม
มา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 เดี๋ยวผมพูดมือเดียวนะ
ใหญ่กว่านิ้วโป้ง
ไม่ อันนี้ก็ทรัพย์สินเฉยๆครับผม
อ่า
วันไหนวันไหนผม
หนักไหมคะ
ล้มละลายผมก็เอาถอดมาบักขายได้
มันปวดนิ้วไหมครับมันปวดนิ้ว
หนักไหมคะ
ไอ้
ไหม
หนักไหม
ไม่น่าไม่น่าครับ
ไม่ไม่มันปวดนิ้วไหม
ไม่ปวดครับผม
ไหนไม่ปวดต้องโชว์นะ
ไหนไหน
ยกนิ้วขึ้นไหมลูก
ต้องทำให้ดู
เออ
อันนี้ตอนดีไซน์มาคือเขาดีไซน์เขาก็ดูจากส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักของผมด้วยครับผมเวลาผมใส่แบบว่ามันจะได้แบบไม่รู้สึกแบบว่าไม่สบายตัวหรืออะไร
อันอัญมณีข้างหน้าเป็นอะไรอะคะ
อันนี้ครับผม
มันเป็นอัญมณีอะไรเป็นเพชร
เป็นเพชรหรือเป็นอะไรแบบ
อันนี้เป็น diamond ครับผม
หรือเป็นอะไร
เดี๋ยวว่า
ครับผม
แบมรู้ไหมว่ากี่กะรัตอะ
กี่กะรัต
ดูครับ
กี่กะรัต
ผมไม่อยากบอกอ่ะ
ก ระซิบกระซิบกระซิบมาก็ได้ไม่บอกใครเลขเลขอะไรแบมเลขอะไร
แต่รู้ ไหมว่ามาถึงแอบบอกแล้ว
ต้องบอกใช่ไหม
อันนิดนึง
นิด
เออ
นิดนึง
นึงนิดนึง
สี่สิบห้ากะรัต
ทำไมเราถึงตัดสินใจเป็นสี่สิบห้า
เลขมงคลไหมคะเนี่ย
ไม่ครับไม่คือผมผมผมจะมีที่ที่แบบว่าผมแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรครับ costume jewelry ของผมอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งเอ่อเขาก็จะขายเพชรเป็นเป็นแบบว่าเป็น diamond เป็นเป็น diamond มี sapphire มีหลายๆอย่างเป็นเป็นเขาเรียก stone นะครับผม
อ่า
แล้วผมก็ซื้อเพชรอันเนี้ยมาได้สักคู่แล้วแต่ผมก็เก็บไว้เฉยๆครับผมผมแบบเอ๊ะทำไมไม่เอามาทำบ้างนะผมก็เลยเอามาทำดูครับผม
แสดงแบมแบมซื้อเก็บไว้นานแล้ว
ก็ประมาณปีกว่าๆครับผมใช่ครับผม
จริงๆใส่แล้วมันเพื่ออะไรหมายถึงว่าใส่ไปตลอดไหมหรือว่า
อ๋ออันนี้คือความหมายของวงนี้คือ Champion Ring ครับผม
อ๋อ
ครับผมคือแบบสมมติถ้าเกิดทุกคนได้ดู เอ็น บี เอ อย่างเงี้ยก็จะมี Champion Ring ตอนเขาชนะใช่ไหมครับผมซึ่งก็ใส่แบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
นี่พึ่งอย่างนี้เหรอยึดเหนี่ยวไม่ใช่
ไม่ไม่ขนาดนั้นคือโชว์ถึงศักดิ์ศรีผมอะแค่นั้นนะครับผมประมาณนั้นครับ
อ่า
แบมแบมรู้ไหมว่ามันตอนนี้มันชนะเลิศทั้งประเทศ
ชนะเลิศแล้ว
ทั้งประเทศละ
เออทั้งประเทศแล้วว่าเออ
ไม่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 ครับผม
เออ champion ring คู่ที่สี่สิบห้าของเราเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็แบบว่าถือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ <coughs> แบบว่าให้ความสำคัญตัวเองแล้วครับเหมือนแต่งงานกับตัวเองผมเลยใส่นิ้วนางครับ
อ๋อ
ก็คือก็คือมั่นตัวเอง
มดเลย
ใช่ครับสู้ตลอดไป
แต่ว่าอันอันที่เป็นสร้อยล่ะคะ
ครับผมอันนั้นก็เหมือนกันครับเป็น diamond เหมือนกันใช่ครับอันนั้นก็ซื้อมาพร้อมกันเป็นเป็นเพชรอ่าธรรมชาติอันเดียวกันครับผมซึ่งอันนั้นก็จะอีกกะรัตหนึ่งแต่ผมขอไม่บอกอันนั้นครับผมอันนั้นก็เอามาทำ
อ่าโอเค
ก็คือทำให้มันเป็นเซตเดียวกัน
เป็นสร้อย ใช่ครับผมใช่ครับ
จริงๆเวลาเลือกใส่ออกใส่ออกงานไหนหรือว่าต้องใส่งานไหนเพื่อความมั่นใจหรือว่าเสริม
เพราะว่ามันแล้วแต่ชุดมากกว่าครับผมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะใส่งานที่แบบว่าเอ่อผมคิดว่าต้องอืมเขาเรียกว่าอะไรครับผมอ่าที่มันจะเป็นทางการหน่อยละกันประมาณนั้นครับผม
อ่า แต่ถ้าชุดมัน match ก็ใส่ถ้าถ้าไม่ match ก็เออใส่ปล่อย
ก็ใส่บ้างครับผม ใช่ครับผมใช่ครับผมครับอายมากเลยเหมือนออกมาอวดเลยพี่
เอาไม่
เรื่อง
ชื่นชมชื่นชมชื่นชม
เรื่องออก ครับผม
กับเกาหลีครั้งนี้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่มหาลัยที่เกาหลีมาด้วย
อ่าใช่ยอนเซเดครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกครับจริงๆก็ตื่นเต้นแหละครับผมพอดีเอ่อแบบช่วงนี้ผมจะคือสองปีที่ผ่านมาผมแบบว่าออกรายการเกาหลีเยอะใช่ป่ะซึ่งเอ่อแบบแล้วหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คือเริ่มแบบว่า ออกจากเกาหลีมาเจอกับแฟนคลับทั่วโลกเหมือนเดิมอะครับผมซึ่งเอ่อนานๆทีจะได้กลับไปที่เกาหลีแล้วมันเป็นเอ่อแบบว่างานใหญ่ด้วยอะ ผมก็ตื่นเต้นนิดนึงครับแบบไม่รู้ว่าแต่ว่าเขาจะ enjoy กับสองสามเพลงที่ผมเพิ่งเคยโชว์ที่เกาหลีครั้งแรกเลยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็โชคดีครับที่ดูแล้วทุกคนเขาก็ enjoy ดีครับผมฮะ
แต่มันไปทัวร์รอบโลกมาแล้วเนาะน่าจะคุ้นเคยกับบรรยากาศการโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต
อ่าใช่ใช่ เออแต่มันก็คนละแบบครับผมถ้าเกิดผมโชว์ให้กับแฟนคลับที่เกาหลีเนี่ย เขาก็จะแบบว่าเป็นสไตล์การดูของแฟนคลับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดไปของมหาลัยเนี่ยเขาจะมีความ มีเขาจะมีความยังมีความแบบว่า สนุกมีความมันนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยผมเหมือนเหมือนโชว์ Water Bomb มากกว่าเหมือนเหมือนโชว์สงกรานต์นะครับผมประมาณนั้นครับผม
อ๋อ แบบเราก็เป็น stream อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับผมก็ ผมก็พอไปถึงแล้วเห็นผมเห็นเขามี water cannon ใช่ไหมผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันเป็นบรรยากาศ water bomb ไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับผม
ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากเหมือนกันนะแบบครั้งนี้
เออก็ก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่แบบว่าคอยสนับสนุนต้องขอบคุณฝั่งเกาหลีด้วยครับที่แบบว่าเขาก็แบบว่าให้อ่าความร่วมมือแบบว่าเป็นกำลังใจเชียร์ผมแบบบางคนที่ไม่รู้จักผมที่งานนั้นเนี่ยเขาก็แบบว่าเหมือนเอ็นดูแล้วก็แบบสนุกตามไปด้วยนะครับ
แต่ที่แฟนๆคนไทยรออยู่นี่คืออัลบั้มเพลงไทยค่ะ
<laughs> นี่เรา
โพสต์โพสต์ออกมาขนาดนี้
นี่ผมไม่โพสต์อะไรผมยังไม่ได้โพสต์อะไรเลยหลังจากนั้น
ทุกคนรอเลย
ทวิถาม
ผมผมผมอยู่ไปเงียบมากเลยนะเนี่ย
ทวิถาม
ทวิถาม
หืม
โอ้โหโอ้โห
ทวิถามว่าถ้ามีเพลงไทยทุกคนจะยังไง
เออจะร้องตามไหม
ก็ถามเฉยๆไงดูดูก่อนว่าแบบว่าเขา แบบว่าจะร้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยผม
เออ ไม่ใช่แอบทำแล้วเหรอ
ผมผมก็ผมผมก็แบบทำไปเรื่อยๆเพลงเพลงผมทำเรื่อยๆอยู่แล้วครับผม
อ่
อ๋อ
เออ
า
แสดงว่ามีมีโอกาส
เออจะจะ
มีโอกาส
เร็วๆนี้แหละใช่ไหม
ก็มีโอกาส
จริงๆตอนทำมันยากไหมครับตอนมันร้องอะครับ
เอ๊ะ แต่พูด
อะไรนะ
นั่นน่ะสิ
ใช่เพราะร้องภาษาไทยไงมันจะยาก
อ้าวเล่นไป
เล่นไปนะ
เออ
อืม
<coughs> อ่ะถามว่า โหนี่
ยากไหม
อ่ะมีหวังไหมก็มีหวังครับผมมีหวังมีหวังมีหวังก็อย่างที่บอกไปแล้วถ้าเกิดผม
มีว่ะ
ถ้าเกิดผมทำมาจริงๆผมจะไม่ทำแค่ปล่อยเพลงผมจะเอาให้มันเต็มที่ครับผมเดี๋ยวรอรอดูแล้วกันนะ
อัลบั้มมีแน่นอนถ้าอย่างนั้น
อ่ะไอ้ว่ามันก็ต้องมีสิครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นของไทยของ
อ่า
K-pop T-pop อะไรผมไม่รู้ครับผม
ไม่อัลบั้มไทยอัลบั้มไทยล้วนไทยล้วนอะ
ดูก่อน เรานี่ผมใส่อยู่เงียบๆอย่าง
ที่จริงพอทำอัลบั้มไทยมันความท้าทายอยู่ตรงไหนสำหรับแบม
สมมติถ้าเกิดจะทำใช่ไหมครับ
เออถ้าทำถ้าถ้าจะทำอ่ะเออ
ถ้าเกิดจะทำ หรือว่าแบมจะตอบว่าทำไปแล้วมันยากตรงไหน ที่ได้หมด
อ่ะสมมติถ้าเกิดจะทำจริงๆเนี่ยคือมันก็จะมีสไตล์เพลงของผมที่ผมทำไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งเอ่อผมว่าความยากก็คือไม่ใช่ยากผมว่าพูดเป็นความกังวลดีกว่าครับก็คือไม่รู้ว่าคนไทยแบบนอกจากแฟนคลับผมนะเขาจะ get สไตล์เพลงที่ผมทำมาหรือเปล่าประมาณนั้นละกันครับผม
แต่เขาคง get แหละเป็น เพราะว่าเขาก็ติดตามผลงานเป็นกันทั้งประเทศแล้วไง
ขอให้เขา get ละกัน ขอให้เขา get ละกัน <laughs> ขอให้เขา get ละกันครับ
อ่ะใบเฟิร์น
ไอพี่
เอา
มันแค่ มันแค่วันเดียวเอง
มันมันเขินมันเขินอะไรขนาดนั้น
หยวนหยวนนะ
ผมว่าเขิน
เออ
ผมประมาณนั้นผมก็
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เออประมาณนั้น
อันนี้อันนี้คือเขินตัวบิดเลยอ่ะ
เกิดจริง
ก็ผมนึกไม่ถึงว่าเขาจะมาวันนั้นน่ะ
เขามาเซอร์ไพรส์เบมเหรอ
ก็ผมไม่รู้จริงๆครับผมใช่ครับ
จริงเหรอ
ทางแบรนด์เขาก็ เงียบไม่บอกอะไรผมเลยครับผมก่อนขึ้นเวทีเขาก็ไม่บีบผมด้วย
เออ
ครับผม
เขาแฟนๆหลายคนแซวว่าแบมโตแล้ว
อืมแต่ผมก็แอบตกใจนะแบบทำไมเชียร์กันเยอะขนาดนี้ แต่ว่าจริงๆก็ได้ครับได้จากวันนั้นผม
เสียอาการเสียอาการ
คือ โดนแซวเยอะจริงๆแบบเพื่อนเพื่อนที่ไทยที่รู้จักอย่างเงี้ยแบบแบบพี่ๆดาราคนอื่นเงี้ยเขาก็แซว
เยอะเยอะ
แบบนี้อยู่จริงจังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ผมก็แบบผมคือผมอายครับ แต่ว่าผมก็แบบวันนั้นผมก็แบบเล่นเอาตลกเอาสนุกไปเฉยๆครับผม
อาการก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เลยนะ
ประมาณตอนนี้ไหม
อืมประมาณตรงนี้แหละครับผมอายอายเออผมผมเป็นแฟนคลับเหมือนเหมือนเหมือนพี่ไทยอนที่ผมชอบครับผมคือแบบว่าก็ชอบแนวเดียวกันครับผมคือก็ขออยู่แค่ในโซนแฟนคลับก็พอ
เป็นเกิด
ใช่ครับผมใช่ครับ
เรือพายได้ไหมครับ
ไอ้นะครับผม
เรือพายได้ไหม
พายเรือพายเรือได้ไหม
เรื่อง
คุณไพ่เลยไหม
อันมันอยู่ที่ทุกคนแล้วแต่
เขาไม่ติดที่ทุกคนจะไปกับล่องเรือไปกับเรา
ผมผมโอเคครับผมก็โดนพายหลายรอบแล้ว อันนี้อันนี้ต้องไปถามพี่ใบแล้วว่าเขาอนุญาตให้พายหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวพี่ไปถามให้
พี่ถามให้
คือไม่ทำไม่ต้อง แต่ว่าผมว่าเอาแค่พอสนุกเอาแค่บันเทิงดีกว่าอย่าอย่าอย่าแบบไปลง detail จริงจังเยอะเลยครับผม
แต่แต่ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกัน
โอเคขอบคุณ
ไอ้นะไอ้นะครับผม
แต่ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ผมว่าก็ยังไงก็อยู่แบรนด์เดียวกันอยู่แล้วนะผมว่าก็อาจจะแบบได้ถ่ายสักตัวคู่กันอะไรอย่างงี้ไหมผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับผมแล้วตอนถ่ายเดี๋ยวผมคงหายเขินนะ
ได้เจอกันบ้างนะ
ครับผม
ให้มันจริงนะ
แต่ตอนนี้ยังเขินอยู่
ตอนนี้ก็ก็ผมคุยวันนั้นเสร็จผมก็ คือไม่ได้คุยกับเขาอีกเลย
หายเขินเลย
เหมือนตก
โอเคค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนันเดินขยับขวาแล้วก็ให้พี่เขา
ถ่ายรูป insert ก่อนนะลูก
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
เจอกัน
เจอกันครับแบม
ได้ครับ
ค่ะ